เอออันไหนเป็นการระเบิดที่ใหญ่กว่ากันนะคะ ระหว่างบิ๊กแบงกับซูเปอร์โนวานะคะ ตอบกันเข้ามาก่อนอุ้ยคุณ
เรียนคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการครั้งที่ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผมนายพิชนกนวลมาก ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาส สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนราธิวาส ขอนำเสนอผลงาน Best Practice ชื่อผลงาน การจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ออนไลน์ผ่านรายการวิทย์เล็กน้อย โดยมีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์และนโยบายตลอดจนที่มาและความสำคัญคือ นโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เรื่องการยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยได้เรียนรู้ตามความสนใจ ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มที่หลากหลาย ดังนั้นการจัดการเรียนรู้ทางออนไลน์ในยุคดิจิทัล เป็นนวัตกรรมทางการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงวิธีการเรียนรู้ที่เป็นอยู่เดิม เป็นการเรียนรู้ที่ใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าสำหรับการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ จะส่งผลให้ผู้เรียนเกิดผลลัพธ์การเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ ทำให้เราสามารถเรียนรู้เนื้อหาได้จากทุกคน ทุกที่ และทุกเวลา โดยการจัดการเรียนรู้ออนไลน์นี้ไม่ใช่การคัดลอกห้องเรียนมาไว้ในแพลตฟอร์มออนไลน์ แต่ต้องเป็นการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมที่เน้นความบันเทิงสอดแทรกกับให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ วัตถุประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ผู้รับบริการได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ สอง เพื่อสร้างสื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เผยแพร่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ เป้าหมายเชิงปริมาณ จำนวนเยาวชน ประชาชน ผู้สนใจจำนวน ห้าพัน คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ ส่งเสริมให้ผู้รับบริการได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ และสร้างสื่อการเรียนรู้ที่เผยแพร่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ การจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ออนไลน์ผ่านรายการวิทย์เล็กน้อยนี้ มีการดำเนินงานด้วยการวางแผนการทำงาน
แบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ
การจัดแต่งห้องเรียนออนไลน์ให้น่าสนใจ การเตรียมคอนเทนต์ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน เครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารที่มีคุณภาพ การวางหน้าที่บทบาทพิธีกร เมื่อมีการดำเนินรายการวิทย์เล็กน้อย จะมีแอดมินเบื้องหลังที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูล วัดผลประเมินผลการจัดกิจกรรมในแต่ละครั้ง และหลังจัดกิจกรรมทีมงานจะร่วมประชุมเพื่อสรุปงานในแต่ละครั้ง เพื่อพัฒนางานให้น่าสนใจในครั้งต่อไป
เลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย จะสังเกตเห็นว่าหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยจะจำเป็นจะต้องบีบตัวเองเนี่ยไปเลี้ยงสมองให้ได้ ต้องไปเลี้ยงสมองให้ได้ ขึ้นข้างบนนะคะนี่ จะทำให้อากาศเนี่ยจะถูกแบบว่าดันออกไปข้างนอกนะคะ
จะทำให้ปอดแฟบนั่นเอง
ใช่จะทำให้ปอดแฟบนะคะ ซึ่งกลไกเหล่านี้นะคะ กลไกเหล่านี้นะคะจะเป็นกลไกการหายใจที่เกี่ยวข้องกับฟิสิกส์อย่างที่บอกนะคะว่าฟิสิกส์เนี่ยเป็นอะไรนะคะ King of Science เพราะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับปริมาตรปริมาตรและแรงดันนั่นเองค่ะ เมื่อเดี๋ยวคุณจ้าขอพูดแบบทวนนิดนึง
ครูโซบอกว่าการบริหารการหายใจมีผลทำให้ปอดดี ถูกต้องครับ
โอ้ยขอบคุณมากที่เพิ่มเติมเติมเติมให้กับเรา
ขอบคุณมากเลยครับที่เพิ่มเติมขอบคุณมากเลยครับผม
ปอดเราจะแข็งแรงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณกิติศักดิ์ลินมานะ อยากได้ของรางวัลไม่เคยได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราแจก ถ้าได้
เอ้ยพี่ไปพูดแบบแจกเลยใช่ไหม
หยอกหยอก
โอเคค่ะ ก็อย่างนี้นะคะ เหมือนรอบที่แล้วน้องเตยเตยเนี่ยก็มาแบบรายการพิเศษ
ครับ
อ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นแก๊สนะคะ สีฟ้า
ครับ
ในตอนที่เราหายใจเข้าเนี่ย ก็คือเราก็อิงตามอากาศที่อยู่รอบตัวเรานะคะก็คือรอบตัวเราจะมีแก๊ส
ครับผม ในปีนี้ข้าพเจ้าสังเคราะห์กลยุทธ์ในการจัดกิจกรรมคือ หนึ่ง มีทีมเวิร์กที่ช่วยให้ไลฟ์ประสบความสำเร็จ สอง วางแผนคอนเทนต์ดี ไลฟ์สดเป็นตารางที่ชัดเจน สาม เลือกแพลตฟอร์มสำหรับไลฟ์สดให้ชัด สัญญาณอินเทอร์เน็ตต้องแรง สี่ เลือกช่วงเวลาไลฟ์คือ สิบเอ็ดนาฬิกาจุดสามศูนย์ น ถึง สิบสองนาฬิกา ใช้เวลาไลฟ์เพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น ห้า ประกาศการไลฟ์สดบนโซเชียลมีเดียล่วงหน้าเสมอ หก ฝึกฝนและตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ก่อนไลฟ์สด เจ็ด มีส่วนร่วมกับผู้ชมระหว่างไลฟ์ แปด เชิญแขกรับเชิญเข้าร่วมวงสนทนา เก้า ปิดท้ายด้วยการกระตุ้นผู้ฟัง ผลที่ได้คือ หนึ่ง มีผู้ติดตามเข้าร่วมเรียนรู้เป็นประจำทุกครั้งที่มีการไลฟ์จำนวน สามสิบ คน สอง จำนวนคนดูขณะไลฟ์เฉลี่ย สี่สิบหก account และรับชมจนจบไลฟ์ สาม มีผู้ติดตามและรู้จักศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสเพิ่มขึ้น สี่ มีผู้ชมกิจกรรมมากกว่า หกพัน คน
ค่ะก็ไลฟ์ของเราก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่แบบว่าช่วยแบบเดินทางมากับเราตลอด หก สัปดาห์กับห้ากับซีซั่นที่
ครับผม
ห้า ของเรานะคะ
ครับผม ก็สำหรับนี้เมื่อว่ามันมีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่าอันนี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายหรือเปล่าพี่ไป
มีเรื่องเล่าก่อน ใช่ใช่สัปดาห์สุดท้าย
อันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะก็ต้องแบบว่าอำลาทุกท่านด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เพราะว่าขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณจากใจจริงครับ
ขอบคุณนะคะ
ก็จะไปทำบุญที่วัดครับ แบบพอดีเห็นเมื่อวันที่สองอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาจะไปวัด
วัด
ไปวัดไม่เจอไม่เจอพระสักองค์เลยครับ
วัดอะไรอะคะ
เจอแต่แว่นเรียงเต็มไปหมดเลยครับ แว่นเต็มไปหมดสงสัยไปวัดสายตามาก่อนแน่
วัดสายตาโอเค ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้คำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ทุกอย่างที่ทำไปเพื่อความบันเทิง แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุก follow ที่กดติดตามเราเข้ามา ก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆครับ เราจะมีกิจกรรมดีๆ ข่าวสารดีๆมาเรื่อยๆครับผมก็ขอบคุณ ทั้ง หก สัปดาห์ที่ติดตามเรามาครับผมก็วันนี้ไม่มีคำพูดใดวาจาใดแล้ว ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ